สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอนน้องเกดน้องกายทำไมไม่ทัก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องกายน้องเกด ทำอะไรอยู่คะอยู่ที่ไหนคะยังไงคะ
อยู่ที่วัดประยุรวงศ์ค่ะ
โอ้
ถ้า
ข้างสะพานพุทธเนาะ
ใช่แล้วตรงนี้เลย
มาทำอะไรกันคะเนี่ย
มาให้อาหารเต่า
ให้อาหารเต่าเหรอคะโอ้
นี่จะบอกว่าที่เนี่ยมีมานานมากแล้วนะตั้งแต่สมัยแม่เด็กๆเพราะแม่แอนเรียนโรงเรียนสนุตอนอยู่ในซอย
มีเป็นร้อยปีแล้วเหรอคะ
ไม่ขนาดนั้นมั้งป๊าป๊า
เอาเหรอ
แต่เขาปิดปรับปรุงไปรอบนึง
โอ้จะป้อนอาหารเต่าหรือป้อนอาหารหมาม้ากันนะ โอ้นี่น้องเกดป้อนโอ้มันกิ
นี่เลยดูดิป๊าป๊า
นกะไม้เลยนะ
ตัวใหญ่เกินปากเนี่ยลูก
ฮะ กินกับปากเลยอ่ะ
มาหาตัวอื่น
มามาอยู่ตรงนี้นะอ้าวกายกายกายอ๋อกายป้อนสนุกไหม
สนุกไหมสนุก
<laughs> สนุก
ไม่กินตัวนี้ไม่กิน
ตัวนี้ไม่กินตัวนี้หยิ่งเขามันชอบมะละกอไงเขาบอก
ไปหามุมอื่นดีกว่า
หามุมอื่นอีกเหรอ
มาว่ามุมนี้มันน้อยอ่ะ
เหรอ เป็นไง ไม่ได้
กาย
ตัวนี้เขารออยู่หมามาเอ้ย
ไก่ป้อนได้สักคำไหมลูก
ฮะอยากขึ้น อ๋อเนี่ยหิวกล้วย ไหน อ๋อมันเลือกคนเหรอ
กินมะละกอไงเมื่อกี้ป้อนกล้วยมันไม่เอา
เออ เมื่อกี้น่าจะซื้อมะละกอเนาะ มะละกอหวานมั้ง เลือกได้นะเต่าที่นี่หล่อเลือกได้
นี่ตัวใหญ่มาอีกแล้ว
<laughs>
นี่
อาหารก็ไม่แพงนะที่เนี่ย
กล่องละ20 บาท
กล่องละ 20มีกล้วยกับมะละกอเนาะ
ใช่คือเต่าชอบกินกล้วยกับมะละกอแต่นี่นะมันเริ่มขึ้นมาแล้วมันรู้ว่าเรามา
นี่ แต่มันชอบกินมะละกอมากกว่า มีปลาด้วยนะปลากินมะละกอด้วยเหรอ
ป๊ามาอยากป้อนตัวนั้นน่ะ
ตัวที่อยู่บนโขดหินน่ะเหรอ
ป๊าว่ายไปให้หน่อย
<laughs> นั่นน่ะเหรอเต่าที่แม่แอนอยากไหว้เอาไว้
ว่าย
<laughs> อยากให้อ่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ สอนให้เด็กเนี่ยรู้จักแบ่งปันสัตว์โลกนะ
ใช่คืออย่างเดี๋ยวเกริ่นก่อนวันนี้วันอาทิตย์นะที่เรามากันนะคะ
อ่า
วันที่แบบเราปล่อยคลิปอาจจะไม่ได้ตรงวันอาทิตย์คือทุกวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเราอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปเที่ยวไหนเราก็จะพยายามพาเด็กๆออกมาแบบ
อ่า
เรื่องไหนสัมผัสธรรมชาติอย่างวันนี้เราไปสวนสาธารณะมาจบแล้วก็มาเนี่ย
อ่า อ่า อ่าข้างๆกันนะ
เขามงค่ะเขา
เขามง ไหนเป็นไงเสียบกันได้ไหม เอา อยากกินอะไร อยากกินมะละกอ อย่าไปแย่งเตาเลยโอ๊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 ยเจ็บเจ็บเจ็บ ถอยหลังไก่มันจะถอยหลัง จน ไม่มีห่วงคนนะห่วงต้นไม้ดูสิ รักกันมากดูสิ เอาเต่าออกมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ที่เนี่ยเขานะโอ้ยมีเต็มเลยป้าดูดิ
มันมาแช่น้ำ
แช่โคลนเย็นๆ
อ๋อนี่มาแช่สปาโคลนกันนี่ ตรงนี้
เต็มเลยคือจะบอกว่าที่เนี่ยเขาเหมือนอนุรักษ์เป็น ศูนย์รวบรวมพันไม้สักนิดนึงด้วยเพราะว่าจะเห็นว่าเดี๋ยวเราเดินไปทีนี้เขาจะมีติดชื่อต้นไม้ให้เราแบบรู้จักว่า
อ๋อเห็นนู่นนู่นนี่นู่นนี่อ่ะ
ต้นแบบนี้คือต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ มีเต่าโอ้ยมันซ่อนตามบกก็มีนะที่นี่ต้องมีเต่าเป็นหลายร้อยตัวแน่ๆเลยนะ
เนี่ยที่แบบป้าบอกป้าเหมือนเขาจะติดแบบ
อ๋อพืชไม้
ชื่อต้นไม้ทั้งชื่อทาง
ค่ะแล้ว
สาระลังกาต้นสาระไง
วิทยาศาสตร์ น้องกาย
อ้าวอะไรอีก อ่ะยังไงเดินไปก่อนจะเพิ่งเสียบดิเดี๋ยวก็ตกเท่านั้นเอง นี่ ดีจังเลย ได้มาทำกิจกรรมแบบนี้เช้าๆนะ พรุ่งนี้อากาศเย็นๆนะกรุงเทพ
ไปฝั่งนู้น
โอ้โหไหนมีเต่าหรือเปล่า มาม่าชูแขนสิก็เจอเต่าแล้ว
หอมชื่นใจ
หอมชื่นใจกำลังออกกำลังกายมาอย่างเหม็นเลย
ตรงนี้น้ำมันแรง
มันแรงไม่มีเต่าเห็นไหม
แล้วดูดินี่มันอยู่ครึ่งครึ่ง เป็นครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำ
เฮ้ยตรงนั้นมีเต่ามีเต่า
แล้วแต่ว่ามันนิ่งๆอ่ะไปหาเต่าที่มันหวือหวากว่านี้
เต่าหวือว่ะ โอ้ตรงนี้เยอะมากเลย ตรงนี้เยอะมากเลยหมาม่า มันกินไหมอ่ะ มันไม่สนเลยดูสิ มาแล้วค่ะเต่า มันกินมะละกอรู้ป่ะ ชอบกินมะละกอ เต่าที่นี่เลือกได้ มาแล้วนี่ อ๋อกินมะละกอใหญ่เลย สนุกไหมเด็กๆฮะสนุกเสียบกันใหญ่เลย เสียบกันใหญ่เลย กินของกายอ่ะมันเลือกคนป้อนด้วย <laughs> แม่แอนเป็นไรแม่แอน ฮะ
ใจเต้าไม่กิน
อะไรอุ้ย เฮ้ย กุ้มใจอะไรสะบัดกล้วยกระเด็นเลยกล้วยมันยังไม่ตายเหรอ
ป๊ากิน
ไม่ใช่เต่าโน่น ไหนทางไหนทางไหน นี่สามารถเดินไปข้ามสะพานนี้ขึ้นเขาไปได้ด้วยนะ
มีเต่าอยู่ตรงเนี้ย
ไปไหม
ทางมันวิบากเกินไป
เดี๋ยวตกน้ำทำไง
มันมีเต่าอยู่
กายอยากเดินไหมกาย ฮะ
ไม่อันว่าจะ
ถ้าตกน้ำก็รับผิดชอบตัวเองนะว่ายน้ำเป็นอ่ะ
ไปนี่มากกว่าถ้าเขาให้คนทั่วไปมันก็ต้องทำทางผิดแบบนี้
อ๋อเหรอไม่เขานึกว่าผจญภัยเปล่า
เต่าสิ
ไม่อ่ะไม่ไปอ่ะ
ไม่ให้มันแล้วเหรอ โอ้ยร้อนว่ะ
เนี่ย
ฮะ อุ้ยร้อน เดี๋ยว สนุกกันใหญ่เลยอ่ะเสียบกันดีนะเขาให้ไม้ด้วยอ่ะฮะเอ้ากายเสียบยังไงลงไปแล้ว
มันลอย
ลอยมีเต่ากินไหมเต่ากินจริงด้วย นอกจากเต่าแล้วมีสัตว์อย่างอื่นอีกไหมครับกาย ฮะ
ปลา
มีปลาเหรอปลามันกินมะละกอเหรอ
ไม่กิน
เนี่ย เลือกได้นะน่ะ นี่นอนอาบแดดนะเหมือนนอนอาบแดดอยู่ ตัวนี้ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย ฮะ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ได้กิน ฮะ <laughs> เจดไม่รับมุกเลย ฮะเจอไหมคะ เจอไหมเจอเต่าบ้างไหม ชูคออยู่มันกินไหมคะ ไม่กินน่ะ ไปไหนแล้วกาลองตกน้ำนะ ไม่มีใครมาตรงนี้ไม่มีเต่าหรอกต้องไปตรงนู้นมา
เมื่อกี้มี
ตรงนี้ไม่มีเต่า เฮ้ยเต่าที่นี่ขยับได้ด้วยดูสิห้ามจับห้ามจับดูสิเฮ้ยตัวนี้มันหิวเปล่าโอ้ยมีขยับได้จริงด้วย <laughs> ขยับได้จริงด้วยตกใจเลย ตวมตวมเตรียมเตรียมเดินมาออกมาจากไข่ เจ้าเต่าตัวใหญ่ กินไหม หยุดมีงง อะไรเกิดอะไรขึ้น <laughs> อุ้ย อุ้ยเสียจังหวะหมดเลยมองหน้าด้วยมองหน้าเกสด้วยฮะ โอ้โหมันไม่พอใจเปล่าวะฮะ เอาใหม่ อิ่มแล้ว ไม่สนเต่าที่นี่เลือกได้นะ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานในวันหยุดนะพักผ่อนสบายๆนะคะแล้วก็ไม่ได้แพงด้วยค่าอาหารก็ถูกๆนะ
เอา ปลา มันไปมองตูดปลาอยู่นะ
มองตูดปลาเดี๋ยวมันกัดตูดอ่ะก็มากันได้ที่วัดประยูรนะฮะ ริมสะพานพุทธนะคะอ่ะ bye bye ค่ะ กาย bye bye เกสไปไหนแล้ว เกสไปไหนแล้ว เกส bye bye เกสมองไม่เห็นเลย ไหนได้ เกส bye bye ให้ต่อก่อนนะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย